หก
แปดเจ็ด
แปดแปด
แปด
สิบ เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าเจ็ด
เก้าแปด
เก้าเก้า
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
เก้า
สิบ
เอ็ด
สอง
สาม
สี่
ห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
แปด
เก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
สามสาม
สามสี่
สามห้า
สามหก
สามเจ็ด
สามแปด
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด
สี่สอง
สี่สาม
สี่สี่
สี่ห้า
สี่หก
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่เก้า
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบสอง
ห้าสี่
ห้า
เราจะโดนแบนปะวะ
ทำไม
หกสิบนับเลขอะ
เออ
โดนแบนไหม
อันแน่อันแน่
เราจะโดนแบนไหม
ถามสิ
นับในใจได้ไหม
ร้อยค่อยร้อยค่อยพูดครั้ง
ไม่โดนหรอกถ้าโดนมันโดนไปแล้ว มา
นับไปเลยเหรอ
นับเลยเท่าไหร่เมื่อกี้ เอาใหม่ เอาเป้าหมายคือ
สามร้อย
สี่พัน
อืม
หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เอ็ด
สิบสอง
สาม
สี่
ห้า เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เอ็ด
สอง
ยี่สิบสาม หนึ่ง
สอง
สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด สิบสาม
สี่
สิบห้า
หก
เจ็ด
สิบแปด
เก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด สามสาม
สี่
สามห้า
สามหก
สามแปดสิบสี่เอ็ดสี่สี่
สี่ห้า
เจ็ดแปด
เก้า
ห้าสิบ
ห้าเอ็ด
อ่ะสอง สี่
หก
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าเก้า
หกสิบ
หกเอ็ด
หกสอง
หกสาม
หกสี่
หกห้า
หกหก
หกเจ็ด
หกแปด
หกเก้า
เจ็ดสิบ เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดเก้า
แปดสิบ
แปดเอ็ด
แปดสอง
แปดสาม
แปดสี่
แปดห้า
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดแปด
แปดเก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสามเก้าสิบห้า <laughs> ชัวเจ็ด เก้าหนึ่งร้อยเอาหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สี่
สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด
แปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบสอง
สอง
สี่
ห้า
หก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
แปดสิบ
แปดสี่สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามเจ็ด
สอง
สามเก้า
สี่สิบ
สี่เอ็ด
สี่สอง
สี่สาม
สี่สี่
สี่ห้า สี่หก
สิบเจ็ด
เอาเก้า
ห้าสิบ
ห้าเอ็ด
ห้าสอง
ห้าสาม
สี่พัน
ห้า ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้า
หกสิบ
หกเอ็ด
หกสอง หกสี่ สี่พัน สี่พัน สี่พัน
เป้าหมายเราคือเรื่องอะไร
สี่พัน
โอเคสี่พัน
อะไร
สี่พัน
อืม อืม
สี่พัน
สี่พันเนี่ยมันอะไรขึ้นมา
ฮะ
อะไรขึ้นมา
อ๋อพี่เบิ้ลจะ พี เค ให้เราตีปิงปองไป
คิดว่าจะโดนแบน
<laughs> ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน
คิดว่าเห็นหน้าเขาเป็นอะไรวะเห็นหน้าเขาเป็นเครื่องหมายอะแบนอะ
哎
ไปก่อนได้บอกไปก่อน
Hello.
โอ้
，Hello，สวัสดีค่ะ
คือได้บรรยากาศมองอะไรดีแต่น้อง
สวัสดีค่ะ
เจ็ด
Hello, Nicole.
Hello.
Wow, Nicole, you look you look more cute.
เจ็ด
You too.
เก้า เจ็ด
ฮัลโหลนิโค
Hello.
เจ็ด ยี่สิบเก้า
โอ้คือไรมอง คือได้มองอะไรสดมาดแท้
สามเจ็ด เก้า สี่เจ็ด สี่สามสี่ สี่เจ็ดเดี๋ยวบอกไปก่อนให้บอกไปก่อน
เครียดคือจังงันเป็นลูกสุลต่านแต่เฮ้ยอะไรจะได้คนกับเบื้องหลายบอกเลยเนอะเลย
ห้า ห้าสามห้าสี่ห้าห้าเป้าหมายก็สี่เป้าหมาย
ฮะ
ห้าเก้าหกเอ็ด
มึงมาแต่ดูใบบ่ ถามมึงแน่ ชีวิตมึงสำคัญกับคนใน TikTok ขนาดนั้นเลยบ่ที่มึงจะไล่อยู่ใช่ละคนกับมอบ สติกเกอร์ให้มึง
อันนี้เป้าหมายเป้าหมายสี่พันไอ้สี่พันพันตีสี่พันเรือผมสี่ผมสี่ เก้า ตอนนี้นับไหม
มึงคือสำมึงคือสุดยอดแต่ว่า
เรือทีนี้สามพันที่
เอาพี่เคต่อห้องมึงตีปิงปองต่อห้องชนะคือเก่า
นะ เนี่ยนี่
มึงตีปิงปองไปเลยเดี๋ยวห้องกับชนะคือเก่า
เนี่ย
นิโคล
Hi.
ไอ้ขายงานไปก่อนขายงานไปก่อนสาม
คนที่ชนะตีปิงปองไม่ใช่ก็ชนะ
เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
ใส่จริง
누 구지?
ห้า เจ็ด เก้า สามเจ็ด สาม
ห้องนิโค
两位泰国主播的粉丝好多。
you know
สามเก้า
是的，陈星他们是泰国明星。
you know ห้อย ห้อยว่าน
สี่ห้า
ห้อยว่าน
สี่เก้า ห้าเอ็ด ห้าสาม ห้า
I like it ห้อยว่าน
เก้าหกเอ็ด สอง
อื
ห้า
ม
เจ็ด หกเก้า เอ็ด สิบสามเจ็ดห้า เจ็ด
โอ้จะเป็นหวานเลยเนาะตีปิงปองไรสุด
女生也不少。嗯，是的。
แปดเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งร้อยเลยสาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า
ก็นั่นเด้อ
หก
เอาแต่มึงเสียโลดบัดเนี่ย คุยนั่งเฝ้ามึง
ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งร้อย
แปด หกเจ็ด เก้า
มึงตีมาตีสองโลด
เจ็ด เก้า แปดสามแปดห้า
อ้าวกูสิลองเบิ่งว่า
แปดเก้า
ชีวิตกูนี่ต้องมาสู่กับคนตีปิงปองเนี่ยกูจะแพ้หรือชนะกูจะขู่กัน มึงกดรับดู ให้กูนาเสียเบิ่งกันนะ
พ่อแพ้ลักษณะว่าไง
อะไรก็
พ่อแพ้ลักษณะ
ยังก็
พ่อแพ้ลักษณะว่าไง
จักลืม เขาเจ้าบ่บอกนำเขาเจ้า หรือเธอเอาทะเลาะกับครอบครัวมาป่ะ
คือว่าจังซั่นละบาดนี้
หรือเขาเขาอาจจะศูนย์ที่มึง ตีปิงปองปอแปะปอแปะอ้าวเขาชนะว่ะ เขาไม่แล้วบอกว่าชนะ
พ่อชนะอยู่แม่นบ่ ผมกำลังเฮ็ด challenge ตีปิงปองให้ได้สี่พัน
ถ้าเล่นนี่อย่าง
ตีปิงปองกับหลานให้ได้สี่พัน ถ้าผู้ใดแพ้ตัดนิ้ว
อันนี้ชาติเล่นหรือชาติดิดน้อง
ตัดนิ้วไก่ ตัดนิ้วไก่ต้มมื้ออื่น
มึงเบิ่งหนังโจ๊กเกอร์หลายป่ะเนี่ย
ตัดอันนี้เฮ็ดอันอันนี้ไหม อัน
ตัดนิ้วเลยบ่
อันขนมจีนขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะผู้ใดเฮ็ดตกผู้นั้นเป็นคนตัดจังซี่นะ
อ๋อ อืม โอเคโอเคว่ามัน เบิ่งโจ๊กเกอร์หลายบ่สันเด้ โอ้ส่งรอเก่าหน้าบ่ได้กินเหล้าโดนเนาะ
เจ็ดแปดเลยได้ประมาณเจ็ดแปด
แปดมื้อ
นาทีบนเติมอยู่ให้ร้านไปเติมให้อยู่
อาสู้เขาร่วมแก๊งกันเด้อ
เฮ้ยเขาบอกให้ฟังอยู่ว่าไอ้จัดให้บักฟุก
อะไรก็
เขาบอกให้ฟังอยู่ว่าไอ้จัดให้บักฟุกแบบยังแจมเลยว่าท่าน
หมายถึงกินเหล้า
หมายถึงผู้สาว
อันนั้นโมแมนแล้ว
มันเป็นเรื่องเล่าปะ
นั่นโมแมนแล้ว โมแมนแล้วโมแมนแล้ว
ตัวแบบถวายผ้านให้งามๆเลยว่าท่าน
ถึงวันหอดหัวกระแสน่ะกูบอกเลย
บ่แม่นความจริงปะ
บอก ขอน้ำซุปเป็นสิน้ำซุป
มันเป็นข่าวลือติไอ้
ฮะ
มันเป็นข่าวลือแม่นบ่
บอกไม่ด้วย
ไอ้ไปกินร้านเอื้อยอันนั้นบ่เอื้อยหยังก็เอื้อยฝนบ่เพิ่นชื่อฝนบ่
อยู่ร้านนี้นี่บ่
ครับ
ซื้อซื้อฝ้า ให้เราทำซุปให้หน่อยดิอยากจะกินซุปแบบธรรมดาซุปแบบสดๆแล้วก็ล้างปาก ซื้อฝ้า
โอ้เอื้อยฟ้า
แต่พอแล้วอาจจะหูจักกับตัวมากพอแล้วซื้อยังก่อน
พอเราซื้อเมฆเด้เพิ่นใกล้ๆกัน
บแมนว่ะซื้อหมอก
อืมแต่ก็เดี๋ยวก็มีเมฆเดี๋ยวก็มีเมฆแม่นซื้อเมฆแม่นบ่ล่ะ
ไก่เที่ยงกับเมฆ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ชื่อขลา
ฮาลา
ของจอกับเมฆ
ใกล้ๆกับเมฆนั่นล่ะสิมีอยู่สิมีอยู่ผู้หนึงหลานเพิ่นบ่
ร้านกับบอกไก่กับเมฆ
หลานชื่อหยัง
ฝ่าอมน้ำ
อ่าอมเนี่ยแต่ว่า หลานชายได้บ่นี่หลานชายชื่อเมฆแม่นบ่บักเมฆอะนะบักเมฆตอนอยู่ปสี่อะนะ
ว่าผู้นี้ไกลไกลจากเมฆเลย
ชื่อหยังบัดนี้
บังจุง
ออกจอจานอีกแล้วเดี๋ยวก็แวะไปหาเมียจวน
กูตันแล้ว กูเริ่มตันแล้วเรื่องเมฆก็คือตัน
โอ้
กูฉีกเลยดีกว่า
อืม แต่ว่าก็ใกล้เมฆอยู่เดี๋ยวก็สิมีชื่อเมฆอยู่
อ่าเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟมากหน่อยน้องซื้อเมฆป่ะ ขอตัวขาดหนุ่มมันจะโคทามันมา
อ๋อโอเคโอเคโอ้ มันมาแต่ตอม่อป่ะ
อ่าครับถ้ามาใส่แล้ว โอ้ยเตะบอลมือไหนอีก
โอ้มีแห้งฮะ แต่มีแห้งครับเนาะ
ของคะแนนก็สูสีแท้
<coughs> บ่ค่อยลื่นได้ ฟังไอ้ก็ฟังผม
โอ
ถ้าเรื่องหัว้ใจนี่ผมก็ว่าผมสูสีได้ทุกห้อง
ย ขอบคุณเด้อขอบคุณนั่นเอ็มพีพีเด้อขอบคุณ คุณนัตตี้คุณอดุยซิมิลังกาคุณจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณไผละวะนี่ผม เอาบัตร เวลาขอบคุณหรอบ่ เข้ม เอฟ ซี พี่เค้กพี่อ้อพี่ปักมินยอง
ตอนนี้เขามาฟิตเนสจริงจังเลยเด้ก็เริ่มต้นจากการกินก่อน
ผมมันสิได้มีพลังเนี่ยการกินนี่คือสิ่งสำคัญในการ ออกกำลังกายให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี
ก็เลยงดงดงดแอลกอฮอล์
งดคือบ่กินเลย
บอก็คือลงมาเวทีกับบุฉีดน่ะเพราะว่าโควิดบ่มีแล้ว
โอ้มันคนละแอลกอฮอล์กันนาย
ก็หมอให้งดแป้ง แต่งหน้าก็เลย เอาตะล่องพื้นเบาๆเอาบ่ บ่ค่อยอยากใส่แป้งพวก แล้วมือหนึ่งหมอไว้คุมอาหารศูนย์ตีกันก็แม่ไป
เป็นยัง
ปกติมันเอาเล่าฟ้าชี้คุ้มมันมาล่ะ
ครับ
เมื่อนั้นเล่า กิ่งวงขาวมาคุ้ม ก็จะเปิดได้
ก็เป็นสติอยู่แต่ว่ากับแม่กับแม่นั่นแหละกับแม่เจ้าของอยู่
สร้างมันในพวกมาอะไรแล้ว
ใช่แต่เรา
เว้ย
บอกโกงมากคุ้มนั่น
เอากระไส้แล้วเมื่อนั้นกระไส้ไป ถนัดขวาแล้วก็ไปเลยเหรอ ปัดเป็นสีเลย
ตีแม่ เอา เอา
แต่ขั้นสิเล่นนะกะมวนเจอมวนกึ่งบาปเว้ยไปไม่อื่นซะ
แม่ตีกับบ่บ่บ่ว่าจังสันบ่บ่บ่แก่บ่
ครับครับครับ กึ่งมวนกึ่งบาป
อันนี้ผมแพ้เนาะไอ้เนาะแม่นบ่
แมนชนะล่ะ
ฮะ
พอดีแหละล่ะห้องน่าจะได้ค่าเขาพอดีล่ะ
โอเคโอเค มันหมานได้มันหมาน ก็ได้ค่าเขากลับบ้าน
เออไม่เป็นไรครับ
ต่อคนกับคนละสามพันสี่พันพุ่นเนาะ
เจอกันเด้อ
ครับไอ้
เขาหาใหม่